วันงานฝรั่งเศสใช่ไหมคะวันชาติ
ใช่ใช่ fraternity ก็ภราดรภาพ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ตรงกลางเป็นภาษาฝรั่งเศสแต่ความหมายก็คือ equality เพราะฉะนั้น เสรีภาพเสมอภาคภราดรภาพที่บางคนเอาไปชู3 นิ้วอ่ะ
ค่ะ
มันมาจากการปฏิวัติฝรั่งเศส
อืม
เป็นการปฏิวัติของทุนนิยม ซึ่งเสนอคำขวัญ3คำและคนฝรั่งเศสภาคภูมิใจ
อื ม
นะสำหรับวันชาติฝรั่งเศส
อืม
สำหรับคำขวัญเพราะฉะนั้นเขาจึงเอาวันที่มีการทลายคุกบาสติล
อืม ค่ะ
เป็นวันชาติเขา
อืม
แล้วถ้าฟังเพลงของเขาแล้วจะขนลุกเลย
อืม
นะเป็นเพลงแห่งการต่อสู้
ค่ะ
ของประชาชนที่ลุกขึ้นต่อสู้นะคะ
ค่ะ
ภาพต่อไปนะฮะ
ค่ะภาพลำดับถัดมา
ก็ อันนี้เป็นงานวันชาติฝรั่งเศสทีนี้ในงานนั้นก็ พบกับคน
ค่ะ
มากมายนะฮะก็จากทูตประเทศต่างๆมากมายนะฮะ
อืม ค่ะ
ต่อไปเลยค่ะ อันนี้ทูตกัมพูชาค่ะ
อ๋อค่ะ
ทูตกัมพูชาคนใหม่
อืม
นะคะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้ทูตลาวค่ะ
อ๋อสปปลาว
ท่านทูตลาว
ค่ะ
อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ทูตฝรั่งเศสค่ะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ทูตฝรั่งเศสนี้ก็ท่านทูตฝรั่งเศสเวลาคือเราก็จะไป ทานอาหาร นะฮะที่ทำเนียบของท่านเนี่ยของทูตหลายท่านเนี่ยแต่เราจะเอาภาพมาออกเฉพาะที่เป็นงานที่เป็นทางการ
ค่ะ งานใหญ่ค่ะ
เป็นทางการนะฮะ
แต่ละท่านที่เข้ามาพูดคุยกับอาจารย์นี่สนทนากันยาวอาจจะไม่ได้ลงในรายละเอียดว่าสนทนาเรื่องอะไรนะคะแต่สนทนายาวไหมคะ
ต่อไปเลยค่ะ โอ้ยาวยาวบางครั้งเป็นหลายชั่วโมง
น่าจะมีเรื่องต้องถามเยอะ
แต่นี้ภาพนี้พอดีอาจจะไม่ได้เรียงวันแต่ไม่เป็นไรอันนี้เป็นกงสุลญี่ปุ่น
อ๋อค่ะ
อันนี้ที่เชียงใหม่
อืม
นะฮะกงสุลญี่ปุ่น ก็ ท่านก็น่ารักอันนี้ก็คุยกันหลายชั่วโมง
ค่ะ
ก็เป็นคนที่พูดภาษาไทยได้คนนี้นะคะ
อืม
พอดีอยู่เชียงใหม่พวกกันบอกก็ไปคุยกันหน่อยอาจารย์ก็โอเค
ค่ะ อ๋อ
นะฮะเราก็จะได้ไปเยี่ยมมวลชนที่เชียงใหม่ด้วย นะฮะ
ค่ะ อันนี้เป็นงานวันชาติสิงคโปร์
วันชาติสิงคโปร์ค่ะสิงคโปร์
ค่ะน้ำแข็ง
พอดี
แกะสลักสวยมาก
อาจารย์ไม่ได้เตรียมด้วยก็เลยภาพมันก็เลยไม่ค่อยเรียงกันสิงคโปร์นี่เพิ่ง
ค่ะ
ล่าสุดนะคะ สิงคโปร์ผู้หญิงค่ะทูตเป็นผู้หญิง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็สามีนะฮะ
ค่ะ งานนี้คุณหมอเหวงมาเองนะคะ
ไปค่ะต่อไปเลยค่ะ อันนี้ก็มีรูปท่านผู้หญิงด้วย
<laughs> ค่ะ
นะฮะ งานวันชาติฝรั่งเศสที่จริงมีอยู่คนหนึ่งคือหญิงหมัด
อ๋อคุณห
พอเอารูปลงพับเนี่ยโอ้โหในเฟซบุ๊ก
ญิงหมัด ไหมคะ ถล่มทลาย
พรึบพรึบเลยถล่มเลยคือถ่ายแล้วลงเลยเพราะหมอหวายไปเขารีบลงให้
<laughs> ค่ะ
นะคะ รีบลงให้นี่ในวันชาติสิงคโปร์อันนี้ก็ทูตออสเตรเลียค่ะ
ค่ะ
ท่านทูตออสเตรเลีย อันนี้เนี่ย
ทูตไนจีเรียใช่ไหมคะ
อันนี้จากไนจีเรียค่ะ จากไนจีเรียนะฮะ อันนี้ก็เป็นนอร์เวย์
แล้วก็เป็นสื่อชาวเยอรมัน
และอีกคนนึงเป็นสื่อชาวเยอรมันนะฮะ
อืม
สื่อชาวเยอรมันอันนี้ทูตกัมพูชามาเจอคนละงานกันเมื่อกี้ใส่เสื้อสีม่วงอ่อน
ค่ะ ค่ะ เจออีกงานหนึ่งใส่เสื้อสีแดงเลย
ใส่เสื้อสีแดงแล้วเลยบอกคนนี้ทูตฟิลิปปินส์ค่ะ
<laughs> ค่ะ
วันชาติฟิลิปปินส์พอดีมันหลังรัฐประหาร ไม่เท่าไหร่แล้วก็จดหมายมาค้างอยู่ที่อิมพีเรียล
พอดี ก็เลย
ก็เลยไม่ได้ไปนะน่ารักมากท่านทูตฟิลิปปินส์นะฮะ
อ๋อ ไม่ได้ไป ค่ะ ค่ะ
ก็ อันนี้งานไหนอีกอะ
อันนี้ ค่ะ
เอางานเดียวกันที่สิงคโปร์นะคะก็งานนี้ก็คนไทยก็มีอยู่จำนวนหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ภาพท่านผู้หญิงนะคะ ภาพท่านผู้หญิง อันนี้ก็บอกนะ แต่จริงๆว่า อาจารย์ไปเนี่ยบ้าน ตามทำเนียบนะ
ค่ะ
ตามทำเนียบเนี่ยหลายประเทศ
อืมคือไปอย่างไม่เป็นทางการก็มีไปพบปะพูดคุยทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่เป็นทางการ ใช่เพราะนั้นก็ แต่ขนาดผู้สื่อข่าวนะโจนาธานเฮดเนี่ยโทรมาใจบอกคุณอย่าสัมภาษณ์เลย
อืม
นะตอนนี้เพราะว่าโจนาธานเฮดเดี๋ยวก็จะเป็นไม้เบื่อไม้เบากับทางคณะรัฐประหารด้วย
ค่ะ
นะ คือพูดตรงๆว่ากับผู้สื่อข่าวส่วนใหญ่เนี่ยอาจารย์ก็ค่อนข้างปฏิเสธไป
ค่ะ
เพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าคุยกันแล้วฝรั่งก็ไปเขียนยังไง
ค่ะ
นะฮะเราไม่ใช่เราตัวคนเดียว
อืม
เราจะพูดอะไรจะทำอะไรเนี่ย เราก็ต้องคิดถึงเพื่อนเราพวกเราและขบวนเราทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็คิดถึงประเทศด้วย
ค่ะ
จะพูดอะไรโดยไม่รับผิดชอบเอาโก้เอามันเอาดีคนเดียวเนี่ย อาจารย์ทำไม่ได้
อืม
นะเพราะฉะนั้นบางครั้งเราก็เลยต้องอดทน
ค่ะ
นะต้องอดทนนี่ก็เป็นนี่ยกตัวอย่างว่า
ส่วนหนึ่งนะคะ
ส่วนหนึ่ง เอามาโชว์ส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วนี่เราใช้เวลามากกว่านี้เกือบทุกสัปดาห์
อืม
เกือบทุกสัปดาห์เพราะฉะนั้นก็นี่ก็งานเหมือนเก่าเลย
ค่ะ กำลังดูอยู่ค่ะอาจารย์ว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่สมัยที่ท่านอาจารย์ยังเป็นประธานนปชอยู่ก็จะมีงานลักษณะนี้
นี่อาจารย์เล่าให้ฟังด้วยนะ
โดยเฉพาะ ค่ะ
ทูตสวิส
ค่ะ
วันที่22เนี่ยแหละ เรามีนัดตอนบ่ายวันที่21นัดแล้วใช่ไหมแล้ววันที่22ความจริงเขาเตรียมทำรัฐประหารอยู่แล้วนั่นแหละ
ค่ะ
ไม่ว่ากันนะพูดอย่างนี้นะคสช.
ค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดมาแล้วจริงๆนะคะ
ไม่ว่า ฉะนั้นทีนี้ ทูตสวิสเขานัดอาจารย์ตอนเช้า
ค่ะ
ก็ไปคุยเพราะว่านัดคสช.ตอนบ่าย
อ่า
ก่อนที่จะถูกรวบตัว
ค่ะ
พอคุยทูตสวิสเสร็จนะ
ค่ะ
แล้วก็บอกเขาว่าฉันต้องไปแล้วล่ะนะก็ไปกินข้าวกลางวัน
ค่ะ
ไม่มีโอกาสได้คุยอะไรกันเลยกับจตุพรณัฐวุฒิเพราะอะไรไหมเราจะไปกินข้าวที่ไหนเนี่ย
อืม
จะไปกินที่ไหนพี่น้องเราก็ เข้ามาหาเข้ามากอดแล้วเราจะได้คุยอะไรเราก็ไม่ได้คุย
ค่ะ
เพราะนั้นก็ถึงเวลาก็เดินตามกันต้อยๆไปนั่นแหละนะฮะ
ค่ะ
ทูตสวิสก็คุยกันพอตอนบ่ายพอเขารู้เนี่ยเขาก็ เป็นเดือดเป็นร้อนมากเขาก็บอกตรงๆว่าเขาก็ติดต่อกับฝ่ายทางผู้ทำรัฐประหาร
อืม ค่ะ
ว่าอาจารย์ธิดาเป็นยังไงทำไมคุณมาจับไปแล้วไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
มีความเป็นห่วงเป็นใยอะนะคะ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็หลายคนเป็นห่วงมีอยู่ครั้งอาจารย์ไปนั่งคุยทูต3 คนเนี่ย
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของเราและตอนนั้นที่คอป.คือพวกเขาหวังดีอ่ะอยากให้ประเทศนี้เดินไปได้เขาก็ไปช่วยอภิสิทธิ์แล้วก็ช่วยคอป.ให้ทำและอาจารย์ก็ไปอธิบายให้ฟังว่าคอป.เนี่ย มันมีเกิดผลเสียหายกับฝ่ายประชาชนอย่างไรโดยเฉพาะกรรมการที่ อยู่ในฝ่ายที่ต้องหาข้อเท็จจริง
ค่ะ
ทูตคนหนึ่งเนี่ยผู้หญิงเนี่ยร้องไห้เลย
อืม
ร้องไห้เลยคือเขาอินไปกับเราเสียใจ
ค่ะ
นะว่าเขาก็ยังทำอะไรไม่ได้มากนะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเราจะเห็นได้ว่า ในการรัฐประหารครั้งนี้ อย่าว่าอย่างง้นอย่างนี้เลย ก็คือ โลกไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนปี 53ส่วนหนึ่งก็คือผลจากที่พี่น้อง
ค่ะ
นะในการเลือกตั้ง ครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ย นั่นก็ยืนยัน อีกส่วนหนึ่งก็คือการพยายามทำความเข้าใจ และที่สำคัญก็คือ ทูตเหล่านี้เนี่ยเขาจะไม่อ่านแต่เฉพาะหนังสือพิมพ์
ค่ะ
แต่เขาจะลงไปพื้นที่
อืม
ลงไปคุยกับประชาชนเอง เขาก็เชื่อเราเพราะเรา คุณจะไปไหนเราก็ให้ความสะดวกเราก็บอกไปว่าที่นั่นคุณจะไปหาคนโน้นคนนี้นะ
อืม อ่า
คือไม่มีปิดบัง
คือ
ไม่ได้มีการไปจัดสรรไม่ได้คุมไปด้วย
ค่ะ คือส่วนหนึ่งที่เขามีความเข้าใจในนปชมากขึ้นแล้วก็เชื่อในสิ่งที่ทางนปชบอกกล่าวคือเขาก็ได้ลงไปหาข้อมูลไปสัมผัสด้วยตัวเองคือไม่ใช่ฟังแต่เพียงอย่างเดียว
ไม่หาข้อมูลจริงคือเขาไม่ใช่ว่าเขาฟังอย่างเราอย่างเดียว
ค่ะ
นะเพราะเราท้าให้เขาพิสูจน์เลย คือคุณไม่ต้องฟังเราคุณไปถาม
ค่ะ
เหมือนกับตอนนี้เหมือนกันคุณก็ลงไปถามดิ
อืม
เพราะว่า มาฟังพวกเราอาจจะพูดไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ถูกไหมคะอาจจะพูดไม่เหมือนกันกระทั่งเป็นคนเสื้อแดงด้วยกันก็พูดไม่เหมือนกัน
ค่ะ ก็คุณพูดไม่เหมือนกัน
ดีที่สุดคือลงไปถามประชาชนเอาล่ะนี่ยกตัวอย่างส่วนหนึ่ง
ด้วยตัวเอง ค่ะงานต่างประเทศก็คือไม่ได้หยุดเลยนะคะ
งานต่าง ไม่ได้หยุดเลยทุกอาทิตย์
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกอากาศ
นี่พยายามตัดผู้สื่อข่าวไปถ้าเจอผู้สื่อข่าวด้วยก็แปลว่าวันละ2 งาน
ค่ะ
อย่างน้อยนะฮะทีนี้มีงานอื่นๆมีงานอะไรบ้างอะที่ งานไป งานมวลชนไหมหรือ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าหลายๆงานเนี่ยนะที่อาจารย์ไปนะคะเห็นมี
มีงานไป คือพอหลังจากเกิดทำรัฐประหาร
ค่ะ
ก็มีการจับคนไปจำนวนมากถูกไหมคะ
ค่ะ
อาจารย์ก็มาตั้งหลักอยู่พักหนึ่งไม่กี่วันน่ะ
ค่ะ
นะก็คิดในใจว่าก็คงต้องไปเยี่ยม
ค่ะ
ก็อันนั้นอาจจะมีภาพที่อาจารย์ไปเยี่ยม นะมันก็มีพวกเราอยู่ในเรือนจำบก.ลายจุดคุณจิตราคชเดช
ค่ะ
อันนี้ก็ไปที่เรือนจำพิเศษตอนนั้นมันมีคุณ มีหลายคนนะฮะ มีบก.ลายจุดคุณเจ๋งทอมดันดี
ค่ะ
อะไรต่างๆนะ
แล้วก็ถ้าได้เข้าไปดูใน Facebook อาจารย์จะมีการบางทีอาจารย์ก็ไปเองบางทีก็ให้คนของอาจารย์ให้ตัวแทนไปอะไรแบบนี้
ให้พวกทีมงาน ให้ทีมงานไป
มีทำกับข้าวไปเลี้ยงมีอะไรแบบนี้ตลอดเลยค่ะ
แล้ว อันนั้นเรือนจำหลักสี่ เรือนจำหลักสี่นั้นทำได้นะฮะส่วนพวกนี้ก็เป็นพวกงานศพแล้วบางครั้งมีคนเขียนใน
ค่ะ อืม
Facebook ทำไมมีแต่งานศพเยอะอาจารย์เลยบอกอย่าเอาไปลงตอนหลัง
อ่า
นะอันนี้เพิ่งมีงานแต่งงานเพราะฉะนั้นพูดตรงๆนะแต่งงานกับงานศพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีตลอด
ค่ะ
กับเรื่องคนเรือนจำ
ค่ะ
นะกับเรื่องคนเรือนจำอันนี้ก็เรือนจำอีกเพราะมันหลาย วาระนะอันนี้ที่หลักสี่นั่นก่อนที่เขาจะเลิก
ค่ะ ยกเลิกค่ะ
ก่อนที่เขาจะยกเลิกนะฮะวันนั้นก็วันสุดท้ายก็ได้มีเอาอาหาร
อืม อาหาร
ไปเลี้ยง
อาจารย์ไปเองเลยนะคะเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ เพราะฉะนั้นหมายความว่า
ในรูปนี้ก็เป็น
รูปนี้งานศพของดร.พีรพันธ์
ดร. พีรพันธ์
และอาจารย์พบท่านนายก
ค่ะ
อาจารย์อยากให้กำลังใจ อาจารย์ก็ไปบอกนายกว่าในนามของประชาชนและคนเสื้อแดง
ค่ะ
ขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรี
อืม
ให้กำลังใจ
ค่ะ
ในสิ่งที่ทำเพราะนั่นคือส่วนหนึ่งของการต่อสู้ของประชาชน
อืม
ท่านยอดเยี่ยมมาก
ค่ะ
นะ
และท่านอดีตนายกยิ่งลักษณ์ว่ายังไงคะในวันนั้น
ก็ดีใจ
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์มีความรู้สึกว่าอาจารย์จำเป็นต้องให้กำลังใจทุกครั้ง
ค่ะ
นะในช่วงนั้นเพราะว่า ถ้าเราไปฟังไอ้เวทีไอ้พวกที่มันชอบทำให้เกลียดชังอ่ะ
ค่ะ
มันโจมตีแล้วมันด่านายกเสียจน
มากมาย
อาจารย์รู้สึกว่ามันต้องอดทนอย่างยิ่งอ่ะ
ใช่ค่ะใน
อดทนอย่างยิ่ง
ห่วงสถานการณ์นั้นหลายๆคนก็จะได้รับทราบ
อดทนอย่างยิ่ง ในขณะที่เวทีเราไม่ได้สนับสนุนแบบนั้นนะ